ามเคล็ดลับลดเครียดให้หน้าของคุณเนี่ยเด็กลงสองเท่า หลายคนมีปัญหาแบบนี้ ความเครียดเนี่ยมันมักจะเกิดกับเราบ่อยๆ ไม่ว่าจะมาจากงานจากเรื่องเงินเรื่องครอบครัว ความสัมพันธ์ เรื่องลูกเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่ก็ตามนะ สิ่งนี้ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่ามันจะห้ามไม่ให้เกิดได้ แต่คุณสามารถจัดการกับความเครียดได้อะฟังอีกที แม้ว่าความเครียดเนี่ยส่วนใหญ่หรือแทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่สามารถบังคับให้เกิดหรือไม่เกิดได้ แต่เรามีความสามารถในการจัดการกับความเครียดได้ วันนี้ที่หมอเฟิร์นต้องออกมาพูดเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้สำคัญมากต่อสุขภาพข้างในของเรา ร่างกายทั้งหมดของเรา เพราะเมื่อไหร่ที่คนเราเครียดมากจนเกินความจำเป็นนะ จะนำไปสู่การที่คุณเนี่ยจะมีร่างกายที่อ่อนแอ เพราะความเครียดส่งผลให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราลดลง ดังนั้นพอภูมิคุ้มกันลดลง แน่นอนเวลาคุณเจอเชื้อโรค เวลาคุณป่วย คุณก็จะหายช้าลง เป็นโรคอะไรก็รักษาหายช้า หรือไม่ก็อาจจะเจ็บออดๆแอดๆ ภูมิคุ้มกันตกตลอดเวลา หรือนำไปสู่โรคเรื้อรังอย่างเบาหวาน ความดันไขมันหัวใจสมองเสื่อม ไปจนถึงมะเร็งได้เลย ใครเข้ามาใหม่ขอคนละหนึ่งแชร์ หมอเฟิร์นรู้ว่าถ้าคุณรู้สามเคล็ดลับนี้นะ คุณจะสามารถจัดการกับความเครียดได้อย่างดีเลย เพราะหมอเฟิร์นผ่านมาแล้วเหมือนกัน แล้วใช้เทคนิคทั้งสามข้อนี้ ที่เอามาให้คุณฟรีๆเลย เอามาจากหนังสืออีบุ๊กอยู่เฉยๆหน้าเด็กทั้งนั้นวันนี้เอามาสอนให้ฟรีๆเนาะ ส่วนใหญ่แล้วใครที่จะรู้เคล็ดลับข้อสามข้อเนี้ยต้องจ่ายเงินนะ เพราะว่าอยู่ในหนังสือที่หมอเฟิร์นเขียน อ่า แต่วันนี้เอามาสอนให้แฟนๆในเพจฟรีเนาะ อ่า ต้องบอกก่อนว่า ทำไมความเครียดถึงอันตรายขนาดนั้น เพราะมีงานวิจัยที่เขารวบรวมข้อมูลมา เขาทดสอบแล้วว่า ให้ระหว่างคนที่สูบบุหรี่กับคนที่ไม่สูบบุหรี่นะ เขาพบว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยเก็บข้อมูลย้อนหลังไป สี่สิบ ปีเลย มีโอกาสที่จะแก่ไว ไม่ใช่มีโอกาสสิ เขาจะแก่ไวกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ มากถึง อ่ะ เลขตรงนี้ก็คือ เจ็ดจุดสี่ ปี คุณฟังดีๆนะ คนที่สูบบุหรี่กับไม่สูบบุหรี่ คนที่สูบบุหรี่จะแก่ไวมากกว่าคนที่ไม่สูบ เจ็ดจุดสี่ ปี ส่วนอีกเคสหนึ่ง อีกงานวิจัยหนึ่งก็คือคนที่อ้วนกับไม่อ้วน ผลระยะยาวแล้วคนที่อ้วนเนี่ย มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตเร็วกว่าคนที่ไม่อ้วนมากถึง แปดจุดแปด ปี แล้วอีกเคสหนึ่งมีเหตุผลว่าทำไมหมอเฟิร์นต้องเล่างานวิจัยสองอย่างนี้ก่อนเรื่องสูบบุหรี่กับความเครียด อีกงานวิจัยตัวที่สามที่จะเอามาให้คุณเปรียบเทียบก็คือในคนที่มีความเครียดสะสมเครียดเรื้อรังกับคนที่จัดการกับความเครียดได้ดีหรือเครียดน้อยกว่านะ ผลสุดท้ายในสุขภาพระยะยาวคือคนที่เครียดเนี่ย จะแก่ไวพูดง่ายๆร่างกายเสื่อมโทรมเร็วป่วยบ่อยแก่ไวกว่าคนที่ไม่เครียดหรือคนที่จัดการกับความเครียดดี ถึงสิบปีอ่ะพอรู้อย่างนี้เดี๋ยวหมอเฟิร์นสรุปให้คนที่สูบบุหรี่กับไม่สูบจะมีผลกระทบต่อความแก่ เจ็ดจุดสี่ ปีคนที่อ้วนกับไม่อ้วนจะมีผลกระทบต่อการเสียชีวิตแล้วก็แก่เนี่ย แปดจุดแปด ปีส่วนเครียดกับไม่เครียดเนี่ยสิบปีคุณว่าสิ่งไหนอันตรายกว่ากันระหว่างสูบบุหรี่ อ้วนแล้วก็เครียดอ่ะให้ตอบคำถามมาว่าสิ่งไหนอันตรายกว่ากันถ้าคุณฟังตั้งแต่ต้นคุณจะตอบได้แน่นอนซึ่งหมอเฟิร์นจะสรุปให้เลยละกันใบไผ่ออกสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะวันนี้มาเร็วไปเร็วเนาะ สรุปให้เลยละกันว่า ความเครียดจากงานวิจัยนะไม่ใช่หมอเฟิร์นบอกงานวิจัยที่เขารวบรวมมา มีผลต่อร่างกายคุณหรือที่เรียกว่าโครโมโซมของคุณเนี่ยจะทำให้คุณแก่เร็วและอายุสั้นมากกว่าคนที่ สูบบุหรี่และอ้วนดังนั้นความเครียดเนี่ยอันตรายมากเลยนะคุณขนาด ถึงแต่ถ้าใครที่บอกว่าฉันทั้งสูบบุหรี่ทั้งเครียดทั้งอ้วนอันนี้ก็ไปทวีคูณเองเนาะซึ่งวันนี้หมอเฟิร์นจะมาให้สามเคล็ดลับที่จะทำให้คุณเนี่ยจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้นพอคุณเครียดน้อยลงอ่าหรือแทบไม่เครียดเลยคุณก็จะหน้าเด็กได้แน่นอนอยู่แล้วในทาง ความสัมพันธ์เดียวกันเนาะก็คือแปลตรงตัวเมื่อไม่เครียดคุณก็จะสุขภาพดีแล้วก็หน้าเด็กข้อแรกอ่ะไหนเราเราสาขึ้นรูปมาเนาะความเครียดนี้ อันนี้ข้างในตรงนี้เนาะไม่ต้องสนใจหรอกมันเป็นปฏิกิริยาในร่างกายของเราที่พอเราเครียดเนี่ยจะไปเร่งให้ร่างกายของเราทำงานหนักขึ้นพอเซลล์อักเสบ ดี เอ็น เอ ภายในเซลล์ข้างในเนี่ยก็จะถูกทำลายมากขึ้นเพราะว่าร่างกายผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลเยอะขึ้นทำให้ ร่างกายอักเสบมากขึ้นทั่วร่างกายเลยไปทำลายข้างในเยอะแยะมากมายทำให้เทโลเมียร์ของเราเนี่ยหดสั้นลงซึ่งนักวิทยาศาสตร์ค้นพบแล้วว่าถ้าเทโลเมียร์หดสั้นลงเทโลเมียร์ก็คืออยู่ตรงนี้เนาะตรงปลายโครโมโซมที่เป็นรูปปาท่องโก๋พอหดสั้นลงคนก็จะอายุสั้นและแก่เร็วนั่นเองดังนั้นวิธีง่ายๆก็คือจัดการกับความเครียดให้ได้มาข้อแรกกันอันนี้พูดเร็วๆ ไม่ต้องจำอะไรเยอะเนาะ เร็วๆเลยข้อแรกก็คือเห็นเห็นไหมเอ่ยบอกได้แต่อย่าแบกเวลาที่คุณมีความเครียดนะข้อนี้หมอเฟิร์นก็เจอกับตัวเองนะ หลายคนมากเลยรวมถึงหมอเฟิร์นเองแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่บางทีเราหวังดีกับคนอื่นเราอยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะคนนั้นอาจจะเป็นคนในครอบครัวคนนั้นอาจจะเป็นแฟนคุณอาจจะเป็นลูกคุณอาจจะเป็นใครก็ได้ที่คุณรักคุณอยากให้เขาเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วพอเขาเปลี่ยนตัวเองคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นเห็นไหมหลายคนเป็นอย่างนี้พออยากบางคนเป็นแม่อยากให้ลูกทำสิ่งนี้เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วแม่ก็จะมีความสุขไงแต่จริงๆแล้วเราอย่าลืมว่าเราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้เลยนะ ฟังดีๆนะ ข้อนี้หมอเฟิร์นตกผลึกมาทั้งชีวิตก็คือ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้เลย ยกเว้นตัวเราเอง และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนที่ตัวเราก่อน คนรอบข้างเขาจะเปลี่ยนไปเอง ซึ่ง มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่คุณจะไป แบกรับปัญหาของคนอื่น หรือแม้แต่กระทั่งของตัวเองนะ ในเรื่องของปัญหาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าข้อนี้เนาะก็คือบอกเขาได้ก็คือโอเคฉันแนะนำไกด์เธอได้นะว่าแบบนี้ทำแบบนี้สิดีทำแบบนี้ไม่ดีนะ แต่พอบอกไปแล้วก็อย่าไปแบกจบตรงนั้นเลยนะ ปัญหาทุกอย่างหรือคำแนะนำทุกอย่าง คือตัดจบตรงนั้นเลย ส่วนถ้าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาของคุณไม่ใช่ของคนอื่น ไอ้ที่บอกได้แต่อย่าแบกเนี่ยทำยังไง เพราะว่ามันเป็นปัญหาของฉันเอง ให้ใช้เครื่องมือตัวนี้เลย ที่ชื่อว่าเครื่อง ชั่งหัวมัน เออ เพราะมันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะแบกรับปัญหาไว้กับตัวไง ช่างมันไปเลย แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไป อันนี้คือสูตรลัดตัดตรงที่สุดแล้วนะ นะ มีคนคอมเมนต์มาคุณกันหาขอบคุณค่ะให้ดอกมาด้วย ใบไผ่บอกจริงค่ะ บอกได้แต่อย่าแบก เพราะเราเปลี่ยนอะไรใครไม่ได้ สิ่งที่ทำให้เปลี่ยนที่ที่ทำได้คือเปลี่ยนที่เราเนาะ ไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ <laughs> โทษที หัวเราะมาคุณ คุณแนนบอกจริงเลยค่ะ แต่มันก็จะแบกแทนคนอื่นต่อ ใช่ เราส่วนใหญ่มักไปแบกแทนคนอื่นไง ที่หมอเฟิร์นพูดแบบนี้ เพราะหมอเฟิร์นก็เคยเป็นคนนั้น อยากให้คนนั้นเปลี่ยนไป คือเราหวังดีกับเขาไง แต่สุดท้ายใครที่แบกเราไง แล้วเราก็ เจ็บเอง <laughs> ทุกข์เอง ทีหลังเราก็บอกได้แต่อย่าแบก เราก็ตัดจบตรงนั้นเลย เขาเปลี่ยนไม่เปลี่ยน เรื่องของเขาละ สิ่งที่เราต้องโฟกัสคือเปลี่ยนที่ตัวเราเอง พัฒนาที่ตัวเราเองให้ดีขึ้น พอเราดีขึ้น ถ้าเขาเห็นเราแล้วเขาอยากจะดีขึ้นตาม เขาจะเปลี่ยนเขาเอง เพราะ นักวิจัยหลายอย่างทดลองศึกษามาแล้วว่ามนุษย์เรา จะบอกให้ใครเปลี่ยนนิสัยทำไม่ได้ ถ้าเขาจะเปลี่ยน เขาจะเลือกเปลี่ยนที่ตัวเขาเอง เขาจะไม่เชื่อใครทั้งนั้นนอกจากตัวเอง อ่า พูดง่ายๆเลย สรุปให้สั้นๆ แล้วก็ถ้าเป็นปัญหาของคุณก็ช่างหัวมันไป อ่ะ ใครเข้าใจพิมพ์ช่างมันมา พิมพ์ช่างมันไลฟ์วันนี้ก็คือเป็นไลฟ์ปลดล็อกความเครียดเนาะ ใครเข้าใจพิมพ์ช่างมันเอา ง่ายๆเลย เดี๋ยวเราจะไปข้อสองแล้วเนาะ ข้อสองก็ ง่ายมากๆ อืม ข้อสองง่ายจริงๆ <laughs> บอกไว้ก่อน ก็คือ ข้อสอง อ่า บัง เดี๋ยวมาเฟิร์นย้ายแป๊บหนึ่ง บังนิดนึง <laughs> ก็คือทำตัวให้เสมือนเป็นน้ำอ่ะ เพราะอะไรถึงบอกให้ทำตัวให้เป็นน้ำ เพราะน้ำเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นของเหลว ซึ่งของเหลวเนี่ยจะมีภาวะที่ชื่อว่า ภาวะไหลลื่นเนาะ อ่า ภาวะไหลลื่นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม อยู่ภาชนะใดก็ตาม น้ำก็จะเป็นไปตามรูปแบบนั้น อ่า คุณแนนบอกว่าต่อไปจะช่างมันแล้วค่ะ เยี่ยมมากอ่าจะพยายาม ไม่ต้องพูดว่าพยายามบอกว่าทำได้แน่นอน ช่างมันไปเลยอ่าช่างมันไปเลยเนาะ แล้วเราก็ไปคิดเรื่องใหม่แทนอะเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องที่สองกันที่บอกให้ทำตัวเหมือนน้ำที่น้ำมีภาวะไหลลื่น เพราะให้คุณรู้อย่างนี้เลยทุกอย่างไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคือ all is well แปลว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยล้วนดีหมด ดีหมด พูดอย่างนี้เลยทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับฉันดีหมด ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือแย่แค่ไหนก็ตาม สิ่งที่แย่มันอาจจะดีตรงที่ว่ามันคือบทเรียนไง สอนให้คุณเก่งขึ้นเติบโตพัฒนาขึ้น ส่วนถ้าดีก็ all is well ดีหมดเลย ไม่ต้องไปคิดอะไรมากทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วที่บอกว่าไหลลื่นเนี่ย น้ำพอเราเป็นน้ำใช่ไหม เมื่อไหร่ที่เจอปัญหาเจอความเครียดก็เหมือนน้ำนั้นเป็นน้ำเสียเนาะ แต่ถ้าเราไม่อะไรกับมัน เราคอยเติมน้ำใสๆ น้ำใหม่ๆ เติมความสุข เติมอารมณ์ดีเข้าไป เมื่อนั้นแหละน้ำใหม่มันก็ต้องย่อมเยอะกว่าน้ำเก่า ปล่อยให้น้ำเก่าเนี่ยมันไหลออกไปจากตัวคุณแล้วเอาน้ำใหม่เนี่ยเข้ามาเยอะๆ เมื่อคุณทดแทนด้วยน้ำใหม่ที่มีแต่ความสุข ความสงบทุกอย่าง มันถ้ามันเยอะกว่าแน่นอนว่าน้ำนั้นจะใสเอง น้ำขุ่นก็จะถูกปลดปล่อยออกไปเอง หรือไม่ก็ ถ้าน้ำขุ่นมีน้อย น้ำใสมีเยอะยังไงมันก็ใสอ่ะ พูดง่ายๆเลย ความคิดสรุปง่ายๆอย่างนี้ ก็คือความคิดลบหรือความเครียดเนี่ยก็เหมือนน้ำเสีย ส่วนความคิดบวกก็เหมือนน้ำใส เพียงแค่คุณเนี่ยปล่อยน้ำเสียออกไปจากตัวคุณเรื่อยๆ แล้วรับเอาน้ำใสใหม่ๆ ก็คือรับเอาความสุขใหม่ๆเข้าตัวเองเรื่อยๆ แบบนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลย <laughs> เยอะเลยทีเดียวอ่ะ ใครเข้าใจพิมพ์หนึ่งมาเดี๋ยวหมอเฟิร์นจะให้เคล็ดลับข้อที่สามละ ง่ายๆ ข้อนี้ก็แค่ทำตัวเป็นสภาวะน้ำเนาะ ไหลลื่นไปกับเหตุการณ์นั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องแบบสติ๊กมากไป เพราะว่าบางทีเราแข็งเกินไป เหมือนเราให้นึกถึงสายกีตาร์ ถ้ามันตึง ตึงก็เหมือนตึงเครียดอะ ตึงเกินไปดีดไปก็ไม่พอเนาะ แต่ถ้ามันหย่อนเกินไปมันก็ไม่พออยู่ดี ดังนั้นมันควรจะเป็นสายที่พอดีพอดี ไม่ตึงแข็งหรือว่าหย่อนยานจนเกินไป อ่า ประมาณนี้เลย ก็คล้ายๆกับน้ำนั่นแหละเนาะ ไม่ว่าอยู่ไหนก็อยู่ได้หมดทุกที่ คุณแนนพิมพ์หนึ่งโอเค เข้าใจค่ะ เราไปข้อ สามกัน ข้อสามหลายคนติดตรงนี้ ข้อสามติดตรงนี้ก็คือ คนส่วนใหญ่นะ เวลาที่มีปัญหาเนี่ย แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไปโฟกัสที่ปัญหา ทำให้เขาเนี่ยคิดหาทางออกไม่เจอสักที แล้วก็ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ ความคิดที่วนๆน่ะ ก็คือคิดถึงแต่ว่าปัญหานี้เกิดขึ้นจะทำยังไงดี ปัญหานี้เป็นยังไง แล้วถ้าแย่กว่านี้จะเป็นยังไง คือสมองเราส่วนใหญ่แล้วนะ มันจะคิดถึง worst case อยู่แล้ว ก็คือกรณีที่แย่ที่สุดจะเป็นยังไง ซึ่งมันไม่มีประโยชน์เลย สิ่งที่เราจะทำในข้อนี้ก็คือโฟกัสที่การแก้ไขปัญหา หมอเฟิร์นให้ประโยคเด็ดอย่างนี้เลยนะ เวลาเกิดปัญหาขึ้นให้คุณถามกับตัวเองแบบนี้ว่า ฉันจะทำอย่างไรได้บ้างเพื่อที่จะให้เหตุการณ์เหล่านี้ดีขึ้น เมื่อคุณป้อนชุดคำถามที่มันถูกต้อง คุณก็จะได้รับคำตอบที่ถูกต้องตาม เพียงแค่ถามว่าทำยังไงให้สถานการณ์ตอนนี้มันดีขึ้น ไม่ใช่ว่าโอเคปัญหาเป็นยังไงก็โฟกัสโฟกัสไปขยายมันเข้าไปมันก็จะยิ่งแย่แย่ไปเรื่อยๆดังนั้นไปโฟกัสที่การแก้ปัญหาจะดีที่สุด เมื่อคุณหาหมอเฟิร์นเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุณจะเจอไม่ว่าวิธีใดก็ตาม ส่วนถ้าคุณแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเครียด เพราะบอกเลยบอกความจริงให้เลยว่าปัญหา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นปัญหาที่ไม่มีทางแก้ บอกเลยตรงนี้เลยนะ มีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นปัญหาที่แก้ได้ เพราะอะไร หลายคนไม่รู้อย่างนี้นะ แล้วก็โฟกัสแต่ปัญหาโฟกัสที่อยากจะแก้มันอยู่นั่นแหละ ให้คุณรู้ความจริงข้อนี้วันนี้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปัญหาแก้ไม่ได้ ทำได้อย่างเดียว ดำเนินชีวิตต่อไป ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แก้ไม่ได้ก็ไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปอะไรกับมัน ก็ปล่อยมันไปแค่นั้นแหละ คุณก็แค่ปล่อยมันไปเป็นบทเรียน แล้วคุณก็ทำวันเนี้ยสร้างปัจจุบันให้ดี เพราะปัจจุบันที่ดีจะกำหนดอนาคตที่ดี ปัญหาที่เกิดคืออดีตไปแล้ว มันจบไปแล้วนะ มันคือวันที่ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว ปล่อยมันไป มีแค่นั้นแหละ แก้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ แต่ถ้ามันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่แก้ได้ ก็ให้คุณไปโฟกัสหาทางออกตรงนั้นไป ซึ่งคนส่วนใหญ่ติดตรงนี้ แค่นั้นเอง มีแค่นี้จริงๆ รับรอง ขออย่างเดียว ให้ทริคแบบง่ายเลย เวลามีปัญหา ให้คุณขอบคุณ ขอบคุณเอาเอาชนะทุกอย่าง และถ้าคุณขอบคุณได้ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอบคุณ อย่างเช่น อ่ะ หมอเฟิร์นยกตัวอย่างให้ว่า อย่างเช่น เวลาคุณเครียดมากๆ คุณอาจจะปวดหัว คุณอาจจะเป็นไมเกรน ให้คุณขอบคุณเลย ขอบคุณ ที่ฉันเป็นไมเกรน ที่ฉันปวดหัว ที่ฉันสุขภาพแย่ ที่ฉันอ้วน ที่ฉันเป็นโรคนั่นโรคนี่ ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ว่าฉันควรจะใส่ใจดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองให้มากกว่านี้ ถัดจากนั้นพอคุณขอบคุณเสร็จ คุณก็ไปทำให้มันสอดคล้อง ก็คือไปดูแลตัวเองให้มากขึ้น แล้วสิ่งนี้มันจะไม่เกิดกับคุณอีกต่อไป หรือเกิดน้อยลงมากๆ หรือขอบคุณกับปัญหาที่เจอในวันนี้ที่ฉันได้รับบทเรียนในวันนี้ แล้วคราวหน้าฉันจะไม่พลาดอีก เพราะฉันรู้แล้วไงว่าทำแบบนี้แล้วมันเกิดแบบนี้ แค่นี้เอง แค่ขอบคุณ คำนี้ก็คือทลายทุกอย่าง ทลายปัญหาทุกอย่าง พอเราขอบคุณเราจะเจอทางออกง่ายขึ้น อ่า ใครเข้าใจพิมพ์ขอบคุณมา <laughs> พิมพ์ขอบคุณมาเนาะ สรุปให้ง่ายๆเลย ถ้าใครไม่ได้ฟังตอนต้นนะว่าความเครียดเนี่ยร้ายแรงแค่ไหน ความเครียดเป็นสิ่งที่อันตรายและร้ายแรงต่อสุขภาพของเรามาก มากถึงกับขั้นอันตรายกว่าคนที่สูบบุหรี่ประจำ คนที่อ้วน คนที่ควบคุมน้ำหนักไม่ได้ ความเครียดส่งผลให้คุณแก่ไวกว่าปัจจัยเหล่านี้ ความเครียดแก่ทำให้คุณแก่ไวกว่าคนที่สูบบุหรี่ แก่ไวกว่าคนที่อ้วน ดังนั้น สิ่งที่เราจะทำได้แม้ว่าเราจะเจอกับความเครียดเจอกับปัญหาเราเราห้ามมันไม่ได้อยู่แล้ว สิ่งเดียวก็คือเราสามารถจัดการกับความเครียดได้ เรามีทางออกเสมอ แล้วความเครียดบอกเลยว่ามันเป็นแค่อดีต ที่ถ้าคุณรู้คีย์ข้อนี้ มันเป็นอดีตหมายความว่ายังไง หมายความว่ามันเป็นเรื่องราวที่จบไปแล้ว สิ่งที่มันยังเหลืออยู่ก็คือสมองเรามันดันมีความจำแค่นั้นเอง พอมันมีความจำมันก็วนภาพในอดีตไปเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆถ้าคุณหลุดออกมาไม่ได้อะ มันก็จะยิ่งวนวนวนจนทำให้เกิดโรคหนึ่งที่ชื่อว่า depression ก็คือ โรคซึมเศร้านั่นเองหมอเฟิร์นไม่อยากให้คุณเป็นแบบนี้ ถ้าคุณรู้แล้วว่ามันเป็นอดีตก็ จบไปให้อภัยเขาไป เขาอาจจะ เป็นคนที่เคยทำให้คุณเสียใจผิดหวังมาก่อน ซึ่งบอกไปแล้วว่าเราเปลี่ยนใครไม่ได้ เขาจะเปลี่ยนเขาเปลี่ยนที่ตัวคุณเอง ถึงแม้คุณเสียใจไปแล้วไม่เป็นไร ให้อภัยเขาไป ซึ่งการให้อภัยนี้ต้องบอกก่อนเลยนะ หลายคนติดตรงนี้ไม่ยอมให้อภัย โกรธมาก <laughs> ไม่ให้อภัยเลย ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนฉันก็จะไม่ให้อภัยเธอ บอกความลับตรงนี้ให้เลยการให้อภัย ไม่ใช่การที่คุณให้เขานะ คุณ ให้ตัวเองคนแรกเลย เพราะอะไร เพราะไม่ว่าคุณจะให้อภัยเขาหรือไม่ให้ ถ้าคุณไม่ให้อภัยเขา คุณก็โกรธ คุณก็ติดอยู่อย่างนั้นแหละ แต่พอคุณให้อภัยเนี่ย คนที่จะมีความสุข คนที่จะปลดก่อน ปลด ปลดล็อกอะ คนที่จะ ได้ทุกอย่าง คนที่ได้ก่อนเลยก็คือตัวคุณนะ ตัวคุณเลย เวลาคุณให้อภัยใครเนี่ย ไม่ เขาจะยังไงก็ช่างเขาละ แต่พอคุณให้อภัยไปละ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไป มีแค่นี้เอง คุณแนนบอกขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ยินดีมากๆเลยอ่ะ แล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเนาะ ส่วนใครก็ตามที่ อยากอ่านฉบับเต็ม อันนี้ก็คือเหมือนเป็นหนึ่งบทเล็กๆในหนังสือเสียง เอ้ยไม่ใช่ในหนังสือเสียงสิ ในหนังสืออีบุ๊ก อยู่เฉยๆหน้าเด็กซะงั้นเนาะ เพราะว่าบทเนี้ยสำคัญตรงไหน เราไม่สามารถ มีหน้าเด็กได้เลย ถ้าเรายังติดกับปัญหาความเครียดทั้งหลายแหล่ เพราะความเครียดทำร้ายสุขภาพเรามาก พอสุขภาพเราแย่ เราจะหน้าเด็กยากมาก พูดง่ายๆคุณจะแก่เร็ว หมอเฟิร์นก็เลยใส่เอาไว้หนึ่งบทเลย ซึ่งจริงๆแล้วมีอีก มีอีกประมาณ น่าจะเรื่องความเครียดน่าจะมีประมาณสองบท แต่วันนี้เอามาสอนคุณหนึ่งบท ถ้าคุณอยากรู้เทคนิคข้ออื่นๆ ก็สามารถหาอ่านได้ในหนังสือเสียง หนังสืออีบุ๊กเนาะ เล่มนี้อยู่เฉยๆหน้าเด็กซะงั้น ให้ราคาพิเศษละกัน ราคาเต็มก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่สนใจ สาม คนเท่านั้นนะ ให้ราคาพิเศษอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท สามคนเท่านั้น ถ้าคุณสนใจนะ แต่ถ้าใครจริงๆแล้วในนี้มี ยี่สิบเอ็ด เคล็ดลับนะ ชะลอวัยให้หน้าเด็ก ส่วนใครที่บอกว่าไม่ชอบอ่านหนังสือ <laughs> อยากฟังได้ไหม หมอเฟิร์นก็ทำมาถัดจากเล่มนี้เลยก็คือชื่อว่าหนังสือเสียงวิชามารหน้าเด็ก ถ้าคุณไม่ชอบอ่านหนังสือนะ คุณสามารถฟังในเล่มนี้ได้เลยหนังสือเสียงวิชามารหน้าเด็ก บอกก่อนว่าเนื้อหาไม่เหมือนกัน เล่มนี้จะเน้นไปที่การมีหน้าเด็กทำยังไง กินคอลลาเจน หรือว่ากินคอลลาเจนจากธรรมชาตินะ ไม่ใช่กินจากอาหารเสริม หรือว่าวิธีเลือกอาหารเสริมว่าคุ้มค่าและปลอดภัยเป็นยังไง อันนี้ก็คือเล่มนี้จะเน้นไปที่การดูแลความสวยงามจากภายในสู่ภายนอก แต่เล่มนี้ก็คือสุดยอดเคล็ดลับชะลอวัยที่ คุณจะไม่ป่วย คุณจะ ไม่ป่วยอะ แล้วคุณก็จะหน้าเด็กลงเด็กลง เพราะ คีย์มันก็คือเมื่อคุณแข็งแรง อายุยืน หน้าคุณจะเด็กอยู่แล้ว เพราะข้างในเป็นยังไง ข้างนอกก็จะสะท้อนมาแล้ว อ่า คุณมานาหัวใจมาขอบคุณค่ะ <laughs> เห็นคอมเมนต์เนาะ วันนี้เห็นคอมเมนต์ทุกคนเลย บางวันก็ไม่เห็นคอมเมนต์ <laughs> โอเคเนาะ ใครสนใจเล่มนี้ถ้าไม่อยากอ่านอยากฟังอย่างเดียวก็ได้เหมือนกัน เล่มนี้เป็นหนังสือเสียงเนาะ ฟังซ้ำได้ตลอดชีพ เมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้ ราคาเต็มอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้อยู่ที่ เท่าไหร่นะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เออ ลืมราคาหนังสือของตัวเองนะคะ แต่พิเศษถ้าใครอยากได้เป็นแพ็คคู่นะ ทั้งหนังสือเสียงแล้วก็อีบุ๊ก เพราะว่าถ้าได้สองเล่มเนี่ย คุณ โอ้โห สุดยอด ได้คีย์เด็ดสุดยอดที่หมอเฟิร์นใช้มาตลอดทั้งชีวิต ใช้มาทุกข้อแล้ว ให้พิเศษเลย ก็คือถ้าคุณซื้อเล่มนี้ หมอเฟิร์นจะให้โบนัสเป็นเล่มนี้เลย ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าซื้อแพ็คคู่นะ โอ้โห คุ้มมาก <laughs> คุ้มมาก โอเค คุณมานาบอกว่า ฝึกปล่อยวางหน้าเด็กแน่นอน ถูกต้อง แค่ปล่อยวาง แค่นั้นเอง ไม่ต้อง แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเวลาเจอปัญหาหรือเจอความเครียดนะ คุณไม่ต้องต่อต้าน เพราะยิ่งต่อต้าน คุณยิ่งคุณต่อต้านสิ่งใดสิ่งนั้นจะยิ่งขยายยิ่งคงอยู่ คุณแค่ปล่อยวาง หรือถ้าปล่อยวางไม่ได้ คุณก็แค่รับรู้ แค่นั้นเลย แค่ก็แค่รับรู้ว่า เออ ความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไป มันก็เหมือนการปล่อยวางนั่นแหละ พูดง่ายๆ เพราะไม่มีใครโกรธได้ตลอดหรอก คุณลองโกรธ โกรธใครสักคนสิ <laughs> คุณสามารถโกรธเขาได้เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหม สักพักคุณจะรับรู้ได้ว่า มันจะปี๊ดได้แค่แป๊บนึงแหละ และสุดท้ายมันก็เปลี่ยน มันเข้ามาแล้วมันก็ออกไป มีแค่นี้จริงๆ เพราะมันเป็นอะไร มันเป็นอารมณ์ไง <laughs> ถ้าสอนเรื่องนี้พูดทั้งวันก็พูดไม่จบไง เอาสั้นๆไปละกันเนาะ ใครอยากได้ทริคก็ ทักมาถามส่วนตัวได้ หรือว่าไปอ่านในอีบุ๊ก หรือว่าฟังหนังสือเสียงได้หมดเลย อ่า ชวนคุณหมอไปงานหนังสือ <laughs> นี่คุณหมอชอบไปมาก แต่ก็บางทีก็ไม่ว่าง ก็ซื้อออนไลน์บ้างอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวปิดพวกนี้ก่อน อ่ะ แล้วก็มีข่าวดีอีกอย่างหนึ่ง Private Consult เนี่ยเดือนนี้เต็มแล้วนะ ถ้าใครก็ตามที่อยากทำออนไลน์แบบหมอเฟิร์นอ่ะขึ้นโปสเตอร์ให้สามารถยังลงทะเบียนได้อยู่ได้ราคาพิเศษอยู่แต่ว่าต้องเป็นเดือนหน้าแล้วนะ เดือนเมษาคิวเต็มมากๆเลย ใครสนใจก็ยังให้ราคาพิเศษอยากสอนคนมากๆ ปกติปรึกษากับหมอเฟิร์นเนี่ย หลายหมื่นนะ แต่ว่าตอนนี้อยากสอนอยากให้คนออกมาทำออนไลน์เป็นอยากให้คนมาช่วยคนแบบนี้เยอะๆ ถ้าคุณมีความรู้แล้วติดตรงไหนมีปัญหาอะไรไม่กล้าออกกล้องกลัวออกมาแล้วพูดไม่รู้เรื่องกลัวไลฟ์ไม่สวยภาพไม่สวยเขียนคอนเทนต์ไม่เป็นเขียนไม่ออก อยากเอาธุรกิจออฟไลน์เข้าออนไลน์ให้หมอเฟิร์นเป็นพี่เลี้ยงได้เดี๋ยวสอนให้หมดทุกอย่างเหมือนจับมือทำเลยก็คือปรึกษาคุยกันส่วนตัวเนี่ยผ่านซูมหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วก็ปรึกษาผ่านข้อความหลังจากคุยกันเสร็จเนี่ยก็คือมีปัญหาอะไรก็ถามตอบกันได้ตลอดอีกสามสิบวันราคาดีมากๆตอนนี้จากหลายหมื่นเนี่ยจากประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ตอนนี้ให้ หกพันเก้าร้อย บาทเดือนหน้ายังรับได้อยู่เนาะเดือนหน้ายังว่างแต่เดือนนี้เต็มละ <laughs> มาบอกแบบนี้เนาะใครที่สนใจอยากทำออนไลน์ออนไลน์สิแบบหมอเฟิร์นสามารถลงทะเบียนเรียน private consult ได้โอเคสปอนเซอร์เข้าของตัวเองนิดนึงโอเค ปิดละใครมีคำถามไหมถ้าไม่มีคำถามเดี๋ยวหมอเฟิร์นจะไป ละ <laughs> ใครมีคำถามสรุปง่ายๆเลยความเครียดเนี่ย ความเครียดก็เหมือนอารมณ์อารมณ์หนึ่งเนาะแน่นอนว่า ให้ทริคสุดท้ายละกันหลายคนเนี่ยยอมรับมากเลยนะว่าความเครียดเนี่ย ส่งผลทำให้เขาปวดหัว เป็นไมเกรนทำให้เขาเป็นความดันเป็นไขมันเป็นเบาหวานทำให้เขาอ้วนพอเครียดแล้วก็กินเยอะทำให้เขาปวดท้องอะไรเอะอะไรก็โทษความเครียดหมดเลยแต่พอบอกว่าหัวเราะสิหัวเราะแล้วจะแข็งแรงมีความสุขสิมีความสุขแล้วภูมิคุ้มกันจะดีขึ้นไม่เชื่อ <laughs> แต่เชื่อง่ายจังเลยว่าความเครียดเนี่ยทำให้เกิดโรคภัยพวกนี้แต่พอบอกว่าให้คุณหัวเราะให้คุณใช้ชีวิตที่สมดุลให้คุณเครียดน้อยลงให้คุณไปอยู่กับคนที่คุณรักให้คุณผ่อนคลายดันสงสัยว่ามันจะจริงไหมที่มันจะช่วยให้คุณแข็งแรงทำให้หายจากโรคร้ายได้ เนี่ยแหละคือคีย์ถ้าคุณเชื่อได้นะว่าความเครียดทำให้เกิดทำให้สุขภาพแย่ทำให้เกิดโรคต่างๆคุณก็เชื่ออีกฝั่งด้วยสิว่าการมีความสุขการหัวเราะการยิ้มเยอะๆการเข้าสังคมการไปออกกำลังกายการการอะไรนะการใช้ชีวิตอย่างสมดุลการอยู่กับคนที่คุณรักแล้วจะทำให้คุณเนี่ยแข็งแรงตลอดไปทำให้คุณหน้าเด็กทำให้คุณไม่ป่วยทำให้คุณอ่อนเยาว์เชื่อไปเลยแค่นั้นเองเนี่ยทริคคุณก็แค่คิดกลับกันนิดเดียวบางคนคิดแค่ฝั่งเดียวไงลืมคิดอีกฝั่งนึงอ่าจริงคีย์มันมีแค่นี้ ถ้าคุณมีความสุขนะทุกอย่างก็จะ all is well ทุกอย่างที่เกิดขึ้นดีหมด มีความสุขนำความสุขนำสุขภาพดีตามความสำเร็จตามความร่ำรวยตามมาหมดทุกอย่างอ่ะให้คีย์อีกแล้ว อยากหน้าใสเหมือนหมอเฟิร์นโอเคค่ะอยากหน้าใสเหมือนหมอเฟิร์นเดี๋ยว เดี๋ยวทำคลิปให้จริงๆมีจริงคลิปแต่ละคลิปของหมอเฟิร์นก็บอกเกือบหมดแล้วเนาะว่าทำยังไงให้หน้าใสแต่ถ้าอยากรู้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เคล็ดลับก็อย่างที่บอกไปสามารถอ่านได้ในอีบุ๊กอยู่เฉยๆหน้าเด็กซะงั้นอันนั้นเป็น ยี่สิบเอ็ด เคล็ดลับเลยว่าทำไมถึงหน้าเด็กทำไมถึงหน้าใส ทานอะไรบ้างเน้นอาหารอะไรบ้างอืม โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปล่าสุดที่จะปล่อยไปก็จะบอกว่าสูตรหน้าเด็ก <laughs> สูตรหมอเฟิร์นเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะโอเควันนี้ใครที่เข้ามาชมไลฟ์ตอนนี้ สดๆเนี่ยขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาคุยด้วยกันส่วนใครที่มาดูย้อนหลังก็ขอบคุณมากๆขออวยพรให้คุณแบบเดิมตลอดไปตลอดเวลาก็คือขอให้คุณมีความสุขสุขภาพดีแล้วก็หน้าเด็กลงมากขึ้นทุกวันทุกทาง รักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ อ่าเห็นคอมเมนต์ก่อนจะปิดดูคุณหมอวันละนิดจิตแจ่มใสจิตแจ่มใสโอเคค่ะขอบคุณค่ะก็ดูบ่อยๆเนาะแน่นอนหน้าเด็กสุขภาพดีแน่นอนก็จะมาให้เห็นบ่อยๆอย่างเงี้ยแหละ มาช่วยคนไทยไปด้วยกันเนาะ หมอเฟิร์น อยากเห็นมากๆเลย ทุกวันเนี้ย <laughs> จะไปก็ไม่ได้ไปเนาะ <laughs> ทุกวันเนี้ยไปโรงพยาบาลนะ ผ่านโรงพยาบาลเห็นรถเยอะรถจอดเยอะมากโรงพยาบาลเนี่ยไม่รู้จะฮิตฮอตไปไหนพอเข้าไปแล้วคนก็นั่งรอคนเจ็บคนป่วยคนเครียดนั่งรอแบบร้อนๆอย่างนั้นแหละโดยเฉพาะโรงพยาบาลรัฐบาลนะ สิ่งหนึ่งที่หมอเฟิร์นจะต้องเห็นให้ได้เลยก่อนจะ หมด <laughs> ก่อนที่ก่อนที่เราพูดง่ายก็คือก่อนเราจะตายอ่ะในชาติเนี้ยในชีวิตเนี้ยที่จะต้องเห็นให้ได้เลยนะก็คือโรงพยาบาลเนี่ยไม่มีคนเลย โรงพยาบาลมีคนน้อยมาก สิ่งที่หมอเฟิร์นทำอยู่ทุกวันเนี่ยก็คือการใช้ศาสตร์ชะลอวัยนะชะลอวัยหลายคนอาจจะคิดถึงแต่เรื่องความสวยความงามแต่จริงๆแล้วชะลอวัยก็คือการป้องกันให้คุณเนี่ยไม่ป่วยก่อนที่คุณจะป่วยก็คือทำยังไงก็ได้ให้คุณกินดีออกกำลังกายดีนอนหลับดีมีความสุข ให้ป้องกันไม่ให้โรคเกิดอ่ะไม่ใช่การรักษาที่ปลายเหตุเพราะเราเคยอยู่ในจุดนั้นมาแล้วที่จ่ายยารักษาแต่ปลายเหตุเขามาเขามีปัญหาอะไรแล้วเราก็ไปแก้บรรเทาที่ปลายเหตุแต่สิ่งที่ได้ตกผลึกเรียนรู้มาเลยแล้วมาทำออนไลน์แบบนี้ก็คือการที่ไปบอกเขาก่อนที่เขาจะป่วยสิกินสิ่งนี้สิแล้วคุณจะแข็งแรงกินสิ่งนี้สิแล้วจะช่วยทำให้ชะลอวัยและหน้าเด็กทานสิ่งดื่มสิ่งนี้สิถึงจะดีต่อสุขภาพแบบนี้มันโอเคกว่าสำหรับหมอเฟิร์นเนาะหมอเฟิร์นเลยมาทำตรงจุดนี้เพื่อที่จะ พอเราทำจุดนี้สำเร็จอะ แน่นอนข้างหลังอะไม่ต้องไปพูดถึงโรงพยาบาลไม่มีใครไปแน่นอนคุณจะมาแต่ คุณคือคนมีความรู้แล้วคนคนก็แข็งแรงคนก็จะหน้าเด็กแล้วก็โรงพยาบาลหมอก็จะไม่ค่อยมีงานทำละ <laughs> หมอก็จะมาให้ความรู้อย่างนี้แทนละว่าโอเค ร่วมกันแข็งแรงเนาะแล้วก็ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เป็น mission อย่างหนึ่งเนาะ เอามาเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกัน ตอนนี้คนป่วยใจเยอะมากเลยค่ะ อ๋อ โอเค คนป่วยใจเยอะมากเลยเนาะ ก็ป่วยใจนี่ไม่เท่าไหร่หรอก มันก็แค่สภาวะสภาวะหนึ่งเนาะ คนป่วยใจก็คือเหมือนคนไม่มีแฟนถูกไหม ถ้า ถ้าไม่มี ถ้า เออ ก็มีคีย์นะ ถ้าคนที่ป่วยใจแล้วอยาก อยากให้มีคนมาดูแล อยากให้มีคนบางคนอยากมีแฟนแต่ไม่มีสักทีอ่ะ ยิ่งอยากมันก็เหมือนขาดไง ให้คีย์เลย เมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองมากๆนะ รักแบบ ยอมแต่งงานกับตัวเองได้อ่ะ มันคือสภาวะนั้นเลย เมื่อนั้นแหละ ใครที่ไหนที่เห็นคุณนะ ก็จะหลงรักคุณได้ง่ายๆ ให้คีย์เท่านี้ก่อนไปเนาะ วันนี้ก็ ขออวยพรให้คุณมีความสุขและสุขภาพดี รักทุกคนค่ะ เจอกันไลฟ์หน้า